สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายแพทย์พีรพัฒน์คงมาลัยนะครับ อายุ 34 ปีครับ เป็นศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สวัสดีนะคะ ชื่อแพทย์หญิงปริชัดคงมาลัยค่ะ อายุ 32 ปี ก็เป็นคุณหมอตาที่โรงพยาบาลยมราชค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันค่ะ
ก็เราแต่งงานกันมาเข้าปีที่3แล้วครับ
แต่งงานมา สี่นะเข้าปีที่สี่
4 เข้ <laughs> าปีที่4นะครับแต่งงานปีที่4 แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือเริ่มคิดจริงจังที่จะมีลูกเนี่ยตอนประมาณช่วงปีที่ 2เข้าปีที่3
หนึ่งปี ใช่
ครับ
ก็คือประมาณ1 ปี
1 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ปล่อยธรรมชาติมาตลอดประมาณ6เดือน แล้วยังไม่ติดซึ่งพอดีคุณภรรยาเนี่ยเขาจะมีภาระเรื่องของการที่จะคิดถึงการไปเรียนต่ออะไรเงี้ยแล้วก็การวางแผนชีวิตในอนาคตเนี่ยก็คือเริ่มรู้สึกว่า อยากจะรีบมีแล้วอะไรเงี้ยก็เลย รีบมาปรึกษาคุณหมอว่า6 เดือนแล้วโดยธรรมชาติยังไม่มีเนี่ยมันจะมีวิธีการไหนที่ทำให้ เรามีลูกได้เร็วขึ้นหรือว่าได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเหมือนจะเกือบมีแต่ว่ามันมีปัญหาจะน่าจะแท้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มาปรึกษาค่ะ
อืม
ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มันมีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดแต่ว่าก็
ค่ะ
ตรวจแล้วก็คือไม่มีลูก ยังไม่มีลูกขึ้น
ก็อาจจะคิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่งผิดปกติหรือเปล่าก็เลยได้มาปรึกษาค่ะ
ครับก็พอดีรู้จักกับ
อืมอันนี้
คุณหมอปวริศาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับก็เลย
เพราะอยู่โรงพยาบาลเดียวกันใช่
อยู่โรงพยาบาลเดียวกันแล้วก็เคยเจอหน้าค่าตากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ ตอนแรกเริ่มจากเลยลองไลน์ไปทัก คุณหมอปวริศาดูก่อนอะไรเงี้ยปรึกษาเบื้องต้น
ปรึกษา
พี่ พี่สายก็แนะนำว่าให้เข้ามา ตรวจ ที่คลินิกดูครับว่าทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรผิดปกติไหม เนาะซึ่งก็เราก็ได้เข้ากระบวนการตรวจร่างกายนะครับทั้ง ของผมเองก็ตรวจคุณภาพของ
น้ำเชื้อ
สเปิร์มน้ำเชื้อแล้วก็ คุณหมอพิชชี่ก็ได้ตรวจภายในเนาะอัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจภายในทุกอย่าง ก็พบว่าปกติทั้งคู่นะครับปกติทั้งคู่ แต่ว่า
แต่ที่สงสัยที่มีลูกยากก็คือตอนแรกน่าจะเป็นเรื่องของไข่มากกว่าที่ไข่ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันจะตรวจยากอะค่ะ
อืม
ก็เลยพี่สายก็เลยแนะนำว่าให้บำรุงพวกแบบ เริ่มต้นจากพวกกินวิตามินที่คลินิกนะคะแบบบำรุงไข่อะไรอย่างเงี้ย
บำรุงไข่บำรุงสเปิร์มนะเขาก็จะมีวิตามินให้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเอากลับไปกินที่บ้าน
บำรุงสเปิร์ม
นะครับก็ ลองกินบำรุงอยู่ได้ประมาณสักเดือน2เดือนนี่แหละเนาะก็ยังไม่มี ท่าทีว่าจะติดก็เลย
อืม
step up ขึ้นมาเป็นการฉีดกระตุ้นไข่ให้กับคุณแม่นะครับหมอพิชชี่
ใช่ อาจจะเนื่องด้วยจากอายุก็เริ่มเข้าเลข3แล้วอะไรเงี้ยพวกไข่มันก็อาจจะต้องได้รับการกระตุ้นแล้วก็เราก็เป็นหมอเป็นแพทย์อะไรเงี้ยก็อาจจะมีความเครียดร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะต้องมีการบำรุง <laughs> ไข่นิดนึง <laughs> เพื่อความสมบูรณ์
แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังได้ไป บน <laughs> ไปบนไว้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับตามในหนังสือของพี่สายเองก็มีแนะนำไว้บ้างอยู่นะครับสามารถไปหาอ่านได้
ใช่ที่นี่นอกจากจะบำรุงด้วยยาด้วยอะไรเงี้ยก็จะดูแลสภาพจิตใจแล้วก็ทำให้คนไข้แบบรู้สึกไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนั้นก็คือยังไม่สำเร็จนะครับก็เลยลองมาวิเคราะห์กันว่าคุณหมอทรายก็ให้คำแนะนำว่าอาจจะเป็นจากภาวะที่ตัวอสุจิเนี่ยไม่สามารถเข้าไปผสมกับไข่ ในช่องคลอดได้เช่นแบบมันมีมูกหรืออะไรเงี้ยกันเอาไว้
ใช่ มูก
ก็เลยแนะนำให้ลองใช้วิธีIUI ดูนะครับ IUI ก็คือ Intrauterine Injection หรือว่าการเอาน้ำเชื้อสเปิร์มเนี่ยไปปั่นให้เข้มข้นแล้วก็ คัดเลือกแต่ตัวที่แข็งแรงแข็งแรงเนี่ย ฉีดเข้าไปใน
โพรงมดลูกเลยเพื่อที่จะลดระยะทางที่ตัว
โพรงมดลูก
อสุจิจะไปเจอกับไข่อะค่ะให้เขาได้เจอกันได้แบบ
อืม
เหมาะสมเวลาก็คือพี่ทรายจะมีการนับวันให้เราด้วย
อืม
ว่าแบบจะต้องฉีดยากระตุ้นไข่วันไหน แล้วก็ทำให้ไข่ตกวันไหน แล้วก็มาฉีดน้ำเชื้อวันไหนอันเนี้ยก็จะยิ่งมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม
คนปกติมีโอกาสที่จะมีลูกได้แค่ วันถึง2วันเองอะค่ะใช่ก็วิธีการนับวันแล้วก็ทำให้ไข่ตกเนี่ย แล้วก็ฉีดน้ำเชื้อเข้าไปก็ยิ่งจะทำให้มีความแม่นยำแล้วก็เพิ่มโอกาสการสำเร็จในการมีลูกมากยิ่งขึ้น
อืม แต่สำหรับคุณผู้ชายก็ที่นี่เขาก็จะมีห้องเก็บน้ำเชื้อด้วยนะครับซึ่งก็บรรยากาศดีผ่อนคลายนะครับทำสบายใจได้มี หนังให้ดูหลากหลายเชื้อชาติ
ไม่น่า ไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่น่ากลัวสบายๆเลยครับ ก็เราทำไปทั้งหมด3ครั้งนะครับก็สำเร็จในครั้งที่3
แต่ปกติเขาก็แนะนำว่า IUI เนี่ยให้ทำได้ประมาณ6ครั้ง ค่ะแล้วก็ทำไปประมาณ3ครั้ง ก็สำเร็จเลยนะ36สัปดาห์แล้วค่ะ
อืม
เป็น
ลูกสาวครับ ก็บริการดีนะครับทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความเป็นมิตรกับพวกเราแล้วก็
ใช่ มีความสะดวกสบายค่ะแล้วก็สะอาดปลอดภัยมีช่วงเนี้ยโดยเฉพาะช่วงเนี้ยเป็นโควิดอะค่ะค่อนข้างระบาดแต่ว่าทางคลินิก
เออ อืม
ก็มี วัดอุณหภูมิมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีการ social distancing ก็คือจัดให้ญาติเนี่ยอยู่ข้างนอกนะคะก็คือจะลดความแออัด
อืม
แล้วก็คุณแม่เนี่ยอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ
อืม
ก็รู้สึก
ก็มีสถานที่จอดรถสะดวกสบายเนาะแล้วก
คลินิกก็ว้างขวาง
ตกแต่งสวยงามบรรยากาศดีนะครับอุปกรณ์อะไรก็มีครบครันโดยเฉพาะเครื่องอัลตราซาวด์3มิติ4มิติของพี่ทรายนี่ก็ชัดมาก
ใช่ ชัดมาก
ทำได้สวยมาก
ชัด ใช่
ก็ผมว่าสำหรับทุกคนนะครับที่พร้อมที่จะมีลูกอะไรเงี้ยเราก็ ยังไม่มีสักทีหรือว่าคิดว่าพยายามมาได้แล้วสักระยะหนึ่งเนาะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยผมว่าประมาณ1ปีนะครับแล้วยังไม่มีลูกเนี่ย ก็อย่าได้ลังเลหรือว่า อายหรือเกรงใจอะไรเงี้ยที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะได้ ให้คำแนะนำแล้วก็หาวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายที่สุดนะครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้เลยอายุเยอะมากค่ะคือถ้าเกิดอายุเยอะแล้วบางทีเราก็แนะนำให้มาตรวจเลยดีกว่าแบบถ้าเกิด35ยิ่ง35ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็คือควรที่จะมาเตรียมตัว วางแผนก่อนการมีบุตรไปเลยก็คือให้มาตรวจให้เรียบร้อยก่อนการมีบุตรไปเลยได้รับคำปรึกษาจากสูติแพทย์ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็จะยิ่งทำให้มีความปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกอะค่ะ
เพราะยิ่งทางคุณพ่อคุณแม่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเงี้ยมันก็มีโอกาส เกิดปัญหามากมายตั้งแต่เรื่องของคุณแม่ที่อายุมากที่ตั้งครรภ์เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะครับเป็นอันตรายของต่อคุณแม่เองแล้วคุณลูกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีความผิดปกติอย่างเช่นพวกดาวน์ซินโดรมหรือว่าความผิดปกติทางโครโมโซม
อืม
ความผิดปกติแต่กำเนิดอย่างอื่นตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสที่จะมาปรึกษาคุณหมอหรือว่ามีได้เร็วเนี่ยมันก็ยิ่งดีนะครับ
โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวด้วยเพราะบางอย่างเราไม่รู้ว่ายาบางอย่างเราทานได้ไหมระหว่างที่เราจะท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาปรึกษาคุณหมอ ก็จะยิ่งปลอดภัย
อืม
ก็คือ เราก็จะสนิทกันเรียกกันว่าเป็นพี่สายก็คือคุณหมอปวริศายิ้มแย้มเพราะว่าพี่เขาแบบ พี่เขาแบบดูแลเราดีมากคือไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนอย่างคุณแม่ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรเวลาไหนก็คือตลอด24ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือจะสามารถแบบโทรมาที่คลินิกหรือว่าแบบ ติดต่อโดยตรงอะไรเงี้ยก็คือได้รับการตอบหรือว่าให้คำปรึกษาอย่างรวดเร็วรวดเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะก็คือทำให้เรายิ่งสบายใจแล้วก็พี่ทรายเนี่ยค่อนข้าง friendly แล้วก็น่ารักเนาะเป็นคุณหมอที่น่ารัก friendly ก็เลยยิ่งทำให้เราแบบอยากมาตรวจบ่อยๆเลยอะ ค่ะดูแลค่ะดีมากทำอัลตราซาวด์ให้นานเลยไม่เห็นน้องก็ไถไปอะไร <laughs> จนเห็น ต้องขอบคุณพี่สายมากเลยค่ะ
ดูคลิปดูสาระดีๆจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ PWS Clinic ของเรานะคะ เพื่อที่ทีมงานของเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ ที่มีสาระแก่ท่านผู้ชมต่อไปนะคะ